ไปไหน
เนื้อมันนุ่มมาก มันจิ่มน้ำข้าวนึงครับ อร่อยครับ
เออ อ้าวโอเคครับวันนี้เราก็อยู่ที่ช่องโหม่มลึดชาแนลเหมือนเดิมนะครับวันนี้มีแขกรับเชิญครับเป็นเด็กๆลูกหลานนี่แหละเดี๋ยววันนี้จะเอามาทำให้ทำอาหารช่วยบอกว่าหิวข้าวงั้นเดี๋ยวจะย่างมีวัตถุดิบเป็นเนื้อเนื้อติดมันนะครับวันนี้จะย่างไม่ทำเผ็ดนะครับไม่ทำนะไม่ทำเผ็ดเหมือนทุกครั้งนะครับเพราะว่ามีเด็กเข้ามาด้วยนะครับเดี๋ยวนี้จะย่างให้กินหอมๆแล้วก็โอเคมาดูนะครับขั้นตอนแรกนะครับ เราก็เอ่อ มาแล่เนื้อก่อนนะครับแล่เนื้อก่อน เนื้อจะเป็นเนื้อติดมันนะครับไม่เน้นไม่เน้นเผ็ดนะครับครั้งนี้เพราะว่ามีน้องๆเข้ามามาทุกวันครับ
เนื้อค่ะ
โอ้เร็วๆนะครับ ภูมิเอาเกลือมาทำไมเชฟโอเค
เรือ
อ้าวโรยเกลือลงไปนะครับใส่ก่อน
ไม่เกี่ยม ไม่เสียใจ
เอามาใส่เกลือหน่อยภูมิมาใส่เกลือโชว์หน่อย โยน เออ เนี่ย อ้าวพอ พอแล้ว <laughs> อ๋อพอโอเคขยำนิดหน่อย
ฝนตกครับตอนนี้ฝนตกครับโอ้ย มันเดือดครับตอนนี้มันเทลงมา ฝนเท
อืม
ลงมาเทลงมาเทลงมา ให้น้องคอย
เอาเราไว้แล้ว
หน้าประตูห้อง
เปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกให้เสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียก
เสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียก
เปียกเสื้อคอยเสื้อคอย หน้าหัวใจ
เพีย เพียเพีย เพราะว่าก้อย สำหรับขั้นตอนย่างก็เสร็จไปแล้วนะครับนี้เดี๋ยวก็รอน่าจะมีก้อยด้วยนะครับย่างจิ้มแจ่วแล้วก็ก้อยเนื้อย่างแล้วก็ก้อยนะครับก้อยขมวันนี้เรามีเพียแล้วก็ดีอยู่
รอให้มันสุกครับ
ย่างย่างเนื้อวันพฤหัสพอนะครับอย่าให้เลยไปถึงสุกมันมันจะเหนียว เอาเราก็จะมาทำน้ำจิ้มนะครับย่างเนื้อเรากำลังจะ พอดีแล้ว กำลังจะเริ่มได้แล้วครับ วันนี้เราจะทำเปรี้ยวเนาะเปรี้ยวกินเปรี้ยวแล้วก็ก้อยก้อยเปรี้ยวเหมือนกันนะเข้ามา พริกไปก่อนนะครับ พริกแย่ปิวแม่จะมาทัด
หิวนะครับ
ว้าหิวแล้วครับชูรสชูรสนะหาชูรสให้นะ เออมาโอเคใส่ชูรสลงไป สายนัวไม่กลัวร่วงนะครับ เอาพอเครื่องซองพ่อนะครับเพราะว่าใส่หลายนะครับแต่ถ้าเชื่อเขาเห็นเขาจะใส่เครื่องซองพ่อถ้าใส่เกินครึ่งซองนี่ถือว่าเยอะนะครับใส่ครึ่งซองพอนะครับ มะนาวลงไป
แท้ คือเป็นแซ่บทีเนาะ
อีก ง่ามันจะเสียเนาะ
เป็นแซ่บ
เวลาเรากินไอติมเราเฮ็ดได้ยังไงเฮ็ดยังไง
เขาให้เราสิละ
ย่ามันธรรมดา ว้า
บางคนก็
ไปกันไปกันไป
ไปโรงเรียนเห็นเห็นคนซื้อไอติมแบบ มันดูด
ว้า
ดูดดูดแม่แหละ
เออไม่ได้ใส่
ล่าสุดไอติมสีเหลืองแล้วบอกว่าจำไว้เวลากินไอติมให้นี่
โอ้ต้องกินแบบนั้นโอ
สักว่าวเรีย้กสักว่าว
ย ปล่อยกับพึ่งหูน้ำเจ้าอยู่ละ หอมชี
ตอนนี้ก็มาช่วยเชฟครับ
ช่วยทำอะไร
เอาผักลงเอาเยอะๆเลยชอบผัก
เอ อ ชอบผักบ่ชอบกินผัก
แมน
กินให้ดู
ชิ้นแรก ปาดเข้าไปเขาโอ้โห
เอามาคนก่อน มีเดียม ยังยังฉ่ำอยู่นะครับ
กินโชว์หน่อยกินโชว์หน่อย
เอา ชิม
เป็นไงครับ
อร่อย
เอาชิม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กินเผ็ดได้อยู่บ่หรออย่าให้เด้
เป็นไงครับ
แซ่บครับแซ่บ
มาเข้าแถวบ้านกินแล้วมาเข้าแถว
แซ่บครับ
แซ่บอย่างเดียวคือฝึกมานี่ปะ
แซ่บครับ
<laughs> บนนั้นเข้าปากอยู่
แซ่บ แซ่บ
<laughs>
กินขวาน
อดใจบ่ไหว มันกินมา มาหอม ใช้หอม กิน กินไป ไปใช้ข้าวน้ำมัน
เป็นได้มั้ยชัว
แซ่บบ่
แซ่บแม่ครับ
เออแซ่บแซ่บเออเอากินใส่ข้าวพร้อมพุ่นมันสิเป็นเป้า
มันเผา
อืม
เป็นปอแม่ หมูก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
หมู เนื้อเนื้อ ซีเห็นได้ดิเนื้อ
หมูก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
<laughs> ซีน เอาไป อาทิตย์หน้าไม่อยู่แล้วอาทิตย์หน้า ไม่ถ่ายคลิปอีก
มาเฮ็ดยูทูบ อีก
อืม
มืออื่น
อาทิตย์หน้า กินดูแลทุกตายพอดี
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โหม่มลึดชาแนล